365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ 185 ศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งการให้อภัย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1446 พระคริสตเจ้าทรงตั้งศีลอภัยบาปนี้สำหรับสมาชิกที่ได้ทำบาปทุกคนของพระศาสนจักรของพระองค์ โดยเฉพาะสำหรับสมาชิกที่ได้ตกในบาปหนักหลังจากได้รับศีลล้างบาปแล้ว และดังนี้จึงได้สูญเสียพระหรรษทานแห่งศีลล้างบาป และทำให้ความสัมพันธ์ในพระศาสนจักรมีบาดแผล ศีลอภัยบาปให้โอกาสใหม่แก่คนเหล่านี้ที่จะกลับใจและรับพระหรรษทานที่บันดาลความชอบธรรมได้อีก บรรดาปิตาจารย์ของพระศาสนจักรกล่าวถึงศีลนี้ว่าเป็นเสมือนท่อนไม้อีกท่อนหนึ่งหลังจากเรืออับปางที่นำพระหรรษทานความรอดพ้นที่สูญเสียไปแล้วกลับมาอีก
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1447 ตลอดเวลาหลายศตวรรษที่ผ่านมา ระเบียบการที่เป็นรูปธรรม ซึ่งพระศาสนจักรใช้อำนาจที่ได้รับมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านี้ได้เปลี่ยนแปลงแตกต่างไปอย่างมาก ในศตวรรษแรกๆของคริสตศาสนา ระเบียบการคืนดีของคริสตชนที่ได้ทำบาป โดยเฉพาะบาปหนักหลังจากรับศีลอภัยบาปแล้วเคร่งครัดมาก ระเบียบนี้กำหนดให้ผู้ที่เป็นทุกข์กลับใจต้องทำกิจการใช้โทษบาปของตนอย่างเปิดเผย และบางครั้งเป็นเวลานานหลายปีก่อนจะได้รับการอภัยบาป ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงระเบียบการสำหรับผู้ที่เป็นทุกข์กลับใจเช่นนี้ได้นั้นมีเพียงนานๆครั้ง และในบางท้องถิ่นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิต ในช่วงเวลาคริสตศตวรรษที่ 7 บรรดาธรรมทูตชาวไอริชซึ่งได้รับอิทธิพลบันดาลใจจากธรรมประเพณีสำนักพจน์ของพระศาสนจักรตะวันออก ได้นำแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการกลับใจเพื่อรับอภัยบาปแบบส่วนตัวเข้ามาใช้ในแผ่นดินใหญ่ของทวีปยุโรป แนวปฏิบัติเช่นนี้ไม่เรียกร้องให้มีการปฏิบัติกิจกรรมที่แสดงการกลับใจอย่างเปิดเผยเป็นเวลานานก่อนจะรับการคืนดีกับพระศาสนจักร ศีลศักดิ์สิทธิ์นี้จึงประกอบพิธีอย่างค่อนข้างลับๆระหว่างผู้เป็นทุกข์กลับใจและพระสงฆ์ แนวปฏิบัติแบบใหม่นี้จึงเอื้อให้มีการรับศีลนี้ซ้ำได้ และดังนี้จึงเปิดทางให้การรับศีลนี้บ่อยๆ เป็นแนวปฏิบัติตามปกติ การปฏิบัติเช่นนี้อนุญาตให้รวมการอภัยทั้งบาปหนักและบาปเบาของคนบาปได้ในพิธีรับศีลครั้งเดียวกัน ในรายละเอียดที่สำคัญนี้จึงเป็นรูปแบบของศีลอภัยบาปที่พระศาสนจักรปฏิบัติมาจนถึงวันนี้
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1448 แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้ที่ระเบียบการและการประกอบพิธีของศีลนี้ได้ผ่านมาตลอดเวลาหลายศตวรรษ เราก็ยังเห็นโครงสร้างหลักเดียวกันได้อยู่ โครงสร้างหลักนี้มีองค์ประกอบสำคัญสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือกิจกรรมของมนุษย์ที่พระจิตเจ้าทรงบันดาลให้กลับใจได้แก่ความทุกข์ถึงบาป การสารภาพบาป และการทำกิจใช้โทษบาป อีกส่วนหนึ่งคือกิจกรรมของพระเจ้าผ่านทางพระศาสนจักร พระศาสนจักรซึ่งผ่านทางพระสังฆราชและพระสงฆ์ของท่าน ประทานการอภัยบาปเดชะพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า และยังกำหนดวิธีการทำกิจใช้โทษบาป และยังอธิษฐานภาวนาเพื่อคนบาป และประกอบกิจการใช้โทษบาปพร้อมกับเขาด้วย ด้วยวิธีนี้ คนบาปจึงได้รับการเยียวยารักษาและกลับมีความสัมพันธ์กับพระศาสนจักรอีกครั้งหนึ่ง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1449 สูตรอภัยบาปที่พระศาสนจักรละตินใช้นั้นแสดงให้เห็นองค์ประกอบสำคัญของศีลนี้ นั่นคือพระบิดาผู้ทรงพระกรุณาทรงเป็นบ่อเกิดการอภัยบาปทั้งหลาย พระองค์ทรงบันดาลให้คนบาปได้รับการคืนดีโดยปัสกาของพระบุตรและพระพรของพระจิตเจ้า และโดยการอธิษฐานภาวนาและศาสนบริการของพระศาสนจักร
พระเป็นเจ้า พระบิดาผู้ทรงพระเมตตา ได้ทรงทำให้โลกคืนดีกับพระองค์ อาศัยการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระบุตร และทรงส่งพระจิตมาเพื่ออภัยบาปมนุษย์ ขอพระองค์ประทานพระเมตตาและสันติสุขแก่ท่าน อาศัยศาสนบริการของพระศาสนจักร ข้าพเจ้าจึงอภัยบาปทั้งสิ้นของท่าน เดชะพระนามพระบิดา และพระบุตรและพระจิต
กิจกรรมของผู้เป็นทุกข์กลับใจ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1450 การเป็นทุกข์กลับใจเรียกร้องให้คนบาปยินดีอดทนทุกอย่าง มีความทุกข์ในใจ สารภาพบาปด้วยปาก มีความถ่อมตนอย่างสมบูรณ์ในการปฏิบัติ และทำกิจการชดเชยความผิดให้เกิดผล ความทุกข์ถึงบาป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1451 ในบรรดากิจกรรมของผู้รับศีลอภัยบาป กิจกรรมสำคัญที่สุดคือความทุกข์ถึงบาป ซึ่งก็คือความทุกข์ใจและเกลียดชังบาปที่ได้ทำ พร้อมกับความตั้งใจจะไม่ทำอีก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1452 เมื่อความทุกข์ถึงบาปเกิดมาจากความรักพระเจ้า เหนือทุกสิ่งก็เรียกว่าความทุกข์สมบูรณ์ หรือความทุกข์ที่มาจากความรัก ความทุกข์เช่นนี้ให้อภัยความผิดเล็กๆน้อยๆ และยังทำให้ได้รับอภัยบาปหนัก ถ้ามีความตั้งใจมั่นคงว่าจะไปรับศีลอภัยบาปโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1453 ความทุกข์ที่เรียกว่าไม่สมบูรณ์ ก็เป็นของประทานจากพระเจ้าและการดลใจของพระจิตเจ้าด้วย ความทุกข์นี้เกิดจากการพิจารณาถึงความน่าเกลียดของบาป ซึ่งอาจมาจากความกลัวจะรับโทษนิรันดรและโทษอื่นๆที่พระเจ้าทรงคาดโทษไว้สำหรับคนบาป หรือความทุกข์ถึงบาปจากความกลัว ความหวั่นไหวของมโนธรรมเช่นนี้อาจทำให้เกิดวิวัฒนาการภายในที่จะสมบูรณ์โดยการให้อภัยบาปของศีลศักดิ์สิทธิ์ ถึงกระนั้นโดยตนเองแล้ว ความทุกข์ไม่สมบูรณ์ไม่อาจทำให้เรารับการอภัยบาปหนักได้ แต่จัดเตรียมให้เรารับการอภัยบาปได้ในศีลอภัยบาป
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1454 จำเป็นต้องเตรียมตนเพื่อรับศีลนี้โดยการพิจารณามโนธรรมที่ทำโดยอาศัยความสว่างจากพระวาจาของพระเจ้า ตัวบทเหมาะที่สุดสำหรับการนี้ควรแสวงหาในพระบัญญัติ10ประการ ในคำสอนด้านศีลธรรมของพระวรสารและจดหมายของบรรดาอัครสาวก ในบทเทศน์บนภูเขา ในคำสั่งสอนของบรรดาอัครสาวก
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า